สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้เล็กสิพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่า ตามเล็กมาเลยเด้อจ้า มาเบิ่งว่าเล็กสิพ้อเห็ดหลายบ่มื้อนี้ นี่เล็กพ้อเห็ดแล้ว เนี่ย มันลี้อยู่ใต้พงหญ้าพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ลงมาทางใต้อีกนิดนึง นี่ นี่ขึ้นไปเทิงๆ นี่ นี่อีกหมู่หนึ่งจ้ะ นี่อีกหมู่หนึ่ง ทางขวาหน่อยหนึ่ง นี่หมู่หนึ่ง มันลี้อยู่ใต้พงหญ้า ไปทางซ้ายอีกนิดนึงพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ พู้นน่ะ ลี้อยู่ในป่าพู้น นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ เหลืองๆ น่ะ นั่นล่ะ เต็มเลยจ้า มันลี้อยู่ในใต้พงหญ้า นี่จ้า เบิ่งแหน่ เอาหญ้าออก เห็นบ่ ดอกน้อยๆ อ่อนๆ สวยแฮง นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอกแล้ว ดอกน้อยๆ อ่อนๆ สวย สวยงาม นี่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งก็ตั้งหลายดอกเบิ่งแหน่ นะ สวยเบิ่งแหน่ น้อยๆ นี่จ้ะ เล็กพ้อเห็ดอีกแล้วจ้ะ เบิ่งแหน่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พู้นเด้อ พู้นเด้อ ดอกใหญ่แฮง เล็กสิไปเบิ่ง นี่ เบิ่งแหน่ อย่างใหญ่ อย่างงาม เบิ่งเด้อ อุ้ย สวยแฮง เบิ่ง ปัดก่อน ปัดเบิ่งว่ามันสิงามส่ำใด สวยงามแฮง เบิ่งแหน่ อ่อนๆ อ่อนแฮง อันนี้ดอกใหญ่แต่ว่าก็สวย เหลืองสวยมาก สุดยอด งามแฮง นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่คัก นี่จ้ะ โอ้ย งามแฮง อันนี้ดอกกำลังอ่อนๆ พอดีเลยนี่ สวย เบิ่งแหน่ งาม งามคักทุกๆคน งามแฮง เล็กเก็บไปนำ เล็กก็สะออนไปนำ เบิ่งแหน่ งาม เล็กพ้ออีกแล้วหมู่หนึ่ง หมู่ใหญ่ เบิ่งแหน่ พุ้น พุ้น เบิ่งพุ้น เฮ้ย เบิ่งแหน่ งามคัก เหลืองว่าแม่นทองคำ ป๊าด สวยเนาะ มีแต่ดอกสวยๆ จ้า นะ สวยอีหลี เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้า เห็ดหมู่นี่ งามงาม มันงามอยู่ แต่ว่าคันแม่นทิ้งไว้อีกจักสองสามมื้อนี่ มันจะเฒ่าค่ะ เบิ่งลักษณะของมันแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังสวยอยู่จ้ะ งามอยู่ นี่จ้ะ เบิ่งแหน่นี่ เห็นบ่ เหลือง มันเหลืองสวยอยู่นะจ้ะ นะ สวย มันยังสดยังสวยอยู่ มันบ่เหี่ยวบ่แห้ง งาม นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่ง ดอกน้อยๆ อวบ ดอกน้อยหลาย แต่ว่าก็สวยอวบดี หมู่หนึ่งก็ได้เต็มฝ่ามือเลยจ้ะ ได้หลายแฮง จุ่มเดียวหลายคัก เล็กพ้อเห็ดอีกแล้วจ้า นี่เบิ่งแหน่ สองดอกนี่ ลงมาข้างใต้นี่ พุ้นอีกหมู่หนึ่ง เบิ่งแหน่ หลายคัก ไปอีกจ้ะ ไปต่อ พุ้นอีกหมู่หนึ่ง ไปอีกจ้ะ มีอีก เล็กสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง หลายคัก พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่เด้อ หลายแฮง เบิ่งแหน่ หลายคัก มีแต่ดอกสวยๆ เทิงดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันจ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ งาม งามแฮง เล็กขออนุญาตเก็บเห็ดบ่ตัดขาเด้อทุกๆคน เผอิญว่าเล็กสิฟ้าวไปทำงานจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิบ่ทันงาน เล็กว่าเล็กสิมาเก็บแป๊บเดียว ผัดมาพ้อเห็ด หลายคัก เบิ่งแหน่ มีแต่ดอกสวยๆ แต่ว่าเล็กก็ย้านบ่มีเวลากลับมาเก็บเอาจ้ะ ย้านมันแห้งเหี่ยวถิ่มหรือว่ามันเน่าก่อน เบิ่งแหน่ มีแต่ดอกสวยๆ เบิ่งแหน่ ดอกใหญ่ส่ำใด ดอกอวบสวยงาม เบิ่งแหน่ เล็กว่าสิกลับบ้านก็ยังเห็นเห็ดข้างทาง เสียดายค่ะ ได้เก็บเอาอีกคือเก่า นี่ละจ้า ทุกๆคน เล็กได้เห็ดหลายคัก สามกะต่า จั่งใดเล็กก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมวิดีโอเด้อจ้ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำ ทุกๆคำติชมเด้อจ้ะ เจอกับเล็กอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ